อืม สวัสดีค่ะ นี่เรามากับคนขับรถอีกแล้ว อะไรอีเย็น โอ้ ใส่ปุ๋ยข้าวเหนื่อยไหมคะ เสร็จยังอุตส่าห์ว่าจะมาช่วยแต่ไม่ได้มาเลย
ยังเดี๋ยวกูจะพางไปสามเขาอยู่ละ
<laughs> อุ้ยหมอเอามาวางเดี๋ยวเล็บดำเห็นเล็บมาแล้ว
อืม
ลงมากินเขาเงี้ยเขารู้กันมาซอยสามมาซอยเฮ็ดวะ ยังจงอายุสามสี่เวิ้งอ่ะไปสาม
ค่ะ <laughs> ปูเขาไหนบ่ปูมันเบิดเอา
น้ำท่วม
เปิดแม่งสลา
จงมาอยู่ ใส่สินมั่มเด้อโอ๊ยส่งแดงเด้อมาข้าไปลกกาไปสาม
อุ้ยห้องกูเคยโลกาเด้
อ่าสิพาไปเฮ็ดนี่
เอ้า
ยกทุน
รถมันอยู่นี่บ่
สิพาไปโลกาวะตี
อืม
เขาโลกเรียวใดต่อบัดนี้
เลี้ยวนี่บ่เฮ้ยเข้ามา
ขามห้องไปก่อนขามสะพาน
มึงอีหยัง
โอ้เขาตัดตัวหนึ่ง
มันบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวาก่อนนะ
เดี๋ยวมีรถจอดหลายๆอยู่นั่นเลย
เลี้ยวซ้าย
อืม ก็สิบ้านหลังนี้ก็คือสิมีแต่คนมาถามเหรอวะ
อืม
เพิ่นว่า
เอานี่หมองเดียวล่ะ แค่นี้ดิ
อืม
รวมไปบุรีรัมย์นั่นดิ
กลัวไม่บุยแล้ว
นั่นดิ
ทางกลับบ้านบ่นะ
ก็ไปบ้านนี่ก็ออกรถเจริญนี่ออกสีสุข โอ้ฟ้าเหมือนๆวะเนาะ อาจมาดึงบ่
อืมเยี่ยมมากตัด
อืม
ยันมึงจมอีก
หางานให้ไทย
พี่จ้ามาเตือนใครอะไรมาแย่งกิน
แห้งห้างนะ
อืม
ไปทำกันไหนอยู่แต่สองคน มากินไข่ห่างๆก็กินได้
เอาเธอบ่มักนะ บ่มักอันที่มันย่างอะนะ
มันหลอกผมมันเอาไข่ต้มมาไม่ใช่ไข่ปิ้ง
แต่เขาไม่กินอันที่มันมีตัวนะ
บ่เฮาบ่มักไข่ต้องเครื่องเฮามักไข่ห่างๆเข้าใจบ่
อืม
แบบเน่าแน่บ่เน่าแน่นะ เฮามักจังซั่น
ไอแบบลูกมีลูกไก่ด้วยนะ
โอ้ยบ่กล้ากิน
เคยเห็นที่เขาที่เขาโพสต์ไหมฮิตฮิตมัน
ทานบ่มีกิน
ผ่าน
นั่นนี่บ่ล่ะ
เอาบ่สิปอกให้จ้า
เอา มาถือบ่นี่ ตามหาแมคโครนะ แมคโครตกน้ำ
เห็นทางกับเมื่อยเหรอ
เขามาก็สิเห็นรถหลาย
กูก็สิย่างมาจ้ะเนาะ สิกาขึ้นเทเหลือมาอยู่บ่เว้ยปันนี้คือหวาดเสียวถึงคา
ข้างกวมนะแต่ว่ามันอยู่ข้างคือ
อืม
มันปลูกอยู่คากัน เห็นบ่มินมินอยู่นี่ ปากกาเอาเงินล้านมาเสี่ยงเอาด้วย จังหวะ สีถลอกเบิด ต้นยูคา
รถเกี่ยวกับมาบ่ได้เลย
เบียดทอเบิดวะนี่ อืม
ขอบคุณค่ะ
แล้วมันตกวะ
เพื่อนปอกไข่ให้กิน
เดี๋ยวต้องไปกลับอ่านไปเฝ้าเพชรพิธีอีก
อืม
เอาของออกจากท้องสับปะเลอ เฮ็ดพิธี
ตึกเสกของเขาใส่ทองกันมาปวดท้องมาหาย
เมียเสกตีนเขาท้อง กวนตีนเมียดูหลาย
อืม เรามาถ่ายเราต้องรีบกลับบ้าน
มึงวะอันต้นไม้ไหม ได้ละพันมากบ่เนี่ย
อุ้ยงามกว่าบ้านเฮาอีกน่ะ
ให้หน้าเง่าได้นี่ใหญ่ได้นี่
อืม
งามกว่าอีก
ลูกบ้านเฮากับต้นไม้หลายคือกัน
บ่ได้หนีกันเลยงามหน้างามกว่าเบิ่งนี่
ทางที่
ทางบริยานดอกว่าแต่ ยางเกี่ยวมาเนี่ยรถขนเขาก็สบาย
เขาเหลือเกลียวเนาะมองเงินเจ้านึงเขายางเงินเจ้านึง
อืม
นี่ฟังอยู่ห้องหน้า
มาถือบนีมาหนำบักไก่ละวงท่านพ่ออยู่
วูนข้างหน้าพุ่นเห็นแล้ว
พุ่นบ่เห็นบ่มือสีฟ้าอยู่พุ่น
เขาเสกไว้แล้ว
เมื่อสีฟ้า
อืมเข้ามา เข้ามาครับกูภัยเก่า
อืม
บ่มีอันนั้นบ่
ว่ามันเป็นอันเจียวนี่อย่ากินของท้องเสีย
เป็นตะสมเว้ย
ตื่น ตื่นปากเลย นั่น
ไอ้โดนโควิด
แม่นบ่ หายยัง
บ่ปัญหาดอกมันจะเป็นจักปีหนึ่ง ก็ได้รอนอนเว้นเนี่ย
คุณดิ
อืม
เคยนอนอยู่บ้านจากอัน ให้พ่อทอไปตัดหญ้างั้นกันเทให้
อืม
เงินเงินในเพิ่นยัง
ใส่ ใส่อันนาเบา ไปใส่ปุ๋ยก็น้องไผ่ไหม
อืม
ไปใส่ปุ๋ยเขาหน้าให้สามสิบไร่
อย่าว่าใส่เถอะ
เอาก็เจ้าของบ่
อย่าว่าใส่เถอะ
ใส่จ้างเขาจ้างเขา
สบายเนาะ
จ้างแพงกว่าจะไปแบกให้อีกมีอยู่ใส่อีกพาไปกินเนื้อย่างอีก
อืม อืม
แบกแล้วกลับมานอนเว้นอยู่เฮือนนะ
อ๋อ อืม
เฮาเฮ็ดโซลมโซตาย ก็นอน บ่เฮ็ดก็สงสารมันเนาะสองคนเนาะ
แต่จ้างผู้อื่นบ่ได้เบิดหลายปานนี้เดี๋ยวอยากให้น้องได้ ย่าน้องมือแบกให้น้องอีก
พาไปกินเนื้อย่างคาแรงกันบ่
บ่ถ้าเราเอาเงินให้พ่อใหญ่
เอาจักพันนะ
ให้เจ้าให้พันหนึ่งค่าซื้อตาลูกกับเบิดพอดี <laughs> พ่อใหญ่ไปรับจ้างเฮา ไปซื้อสตาร์ทให้หลานใส่สองคน
อืม โอ้
เฮ้อเบิ่งเหรอ
บอซ้ำเธอสื่อละแล้วก็ออกแห้งเมื่อยซื่อ
อื อยากเงินไปให้แล้วพันหนึ่ง
ไหนก็มือเล่าเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวถึงชักดาบใส่บ่
อืม
ข้างหน้ารถรถจอดเต็มอยู่
เอา
เด้มันมีหมองสายขางอยู่
ว่าไปนี่มันก็ใกล้ก็บ่ <coughs> เดี๋ยวไปเอาเจ็ดลอยไปครับรถบินมาให้
อืม
รถวิ่งยัง
เข้าสมบ่
มุ่งเหรอ อืมมาใหม่จ้า
ลง ทำไมกินข้าวน้ำกันโดนนะ โดนแล้ว
มือมืออื่นมากวะ โอ้ บ้านเฮาสิเฮ็ดโรงทานตัวจ๋ามาเด้อ
มือใด
เราจะเอาโรงทานน้ำแล้วก็แม่แม่แม่ก็ทำกับข้าวไปแล้วก็จะไปทำไอ้นั้นอยู่วัดอีก
อืม
กลัวมันลดลงวี่
อืมอืม
ข้าวไข่เจียว
เรื่องอะไรนี่
ข้าวไข่เจียวอยู่วัด ทอดมันห่อนเลยเธอ
เขามีงานอะไรอยู่วัด
งานอย่างเฮีย
รถประเสริฐตัวนี้
ลงโบสถ์บอก
เออมีแต่ยูทูบเบอร์
ใส่
เออ
ยูทูบเบอร์
อืม สาวนุ่นดำซิ่งกับผม
ใส่
อืม นี่เด้เหรอพี่วุฒิ นี่เด้
เสียตีตะคุณ
เอา เจอแล้วไม่โคร
ผู้ใดหมวกแดงๆ
เปอร์เซ็นต์
อืม
ปั้นน้ำจนหมดตัว
ผู้ใดใส่ใส่เสื้อแขนยาวสีเหลือง
ที่ นั่นแหละ
เฮ้ยรถเก๋งพี่วุฒิบ่น่ะ
อืม โอ้ยเจอคุณนินคนสวยเราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว
ไม่สวยหรอก
สวยขึ้นเลย
ไม่สวย
สวย
ไม่สวย
มาทางพี่
ไม่เอาศาสตร์มาด้วย
อืมไม่เคยพกมาเลย
รู้นั่นแหละ
ครู
ไม่ไอ้นั่น
ทำไมครูไม่อยู่โรงเรียนทำไม
ไม่รู้จักเอาดอเลยอ่ะ
วันนี้วันหยุด
ครูได้มาอยู่อย่างนี้
ไม่ไม่รู้จักเอาดอเลยนอกนอกสถานที่อ่ะเออต้องพกเสือมาด้วยนะเออ
เออ เดินทางบ่อยกว่าเราอีกโย เป็นครูเขาไม่มาอยู่แบบนี้หรอก
มันฮ้อน
บ้า
มันฮ้อน
วันหยุดก็อยู่แถวนี้แหละ
มันร้อนรู้ไหม สถานการณ์ใกล้ขึ้นยังคะ
ไหนคนไหนเจ้าของรถ
ไม่รู้คนไหน
เฮ้ย มาถ่ายคลิปหรือมากินคะ
เด้อหนัก
อย่าน้ำแดงก้อนรถสิได้ขึ้นนะ
ซื้อมาฝากนี่
อืม ไม่กินของหวาน
เออ
เดี๋ยวอ้วน
กินไข่ไหม กินไข่ไหม
ไม่ชอบกินไข่แบบนี้
ไม่ยอมกินไข่เน่าบอกสิ
ชอบกินอะไร
ฮะ
ชอบกินอะไร
ต้องกินไข่แบบนานๆแล้วอะ แบบเดียวๆนะ
ไข่นานๆแล้ว
ฮอทดอกกินฮอทดอกแทน
ไอ้เล็กไป
อู้สาซื้อมาฝากนะ
อืมเดี๋ยวมีคนกินอยู่
เนี่ย
คนนั้นอะชอบกิน
วันที่วันที่ไอ้นั้นนะ สิบเดี๋ยวไปด้วยกันไหมเนี่ย
สิบอะไร
คุยกับพี่วุฒิน่ะไปงานคูต้า
มันตรงกับวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เออนั่นแหละตรงวันอะไรวันที่สิบ
ถ้าวันธรรมดาก็ไม่ได้ไปหรอก
เปิดดูดิ
สิบเดือนหน้าเหรอ
เดือนสิงหาค่ะ
เดือนที่จะถึงนี่แหละสิบสิบเอ็ด สองวัน ไปคูโบต้าฟาร์มอะ
พฤหัสศุกร์
ลาคู
บอ
ลาดุแล้ว
แต่เอ้าหยุดยาวนี่หว่า
ใช่ไหม
หยุดวันศุกร์
ตรงกับวันหยุด
สิบสองสิบสามสิบสี่
เออใช่มันตรงกับวันแม่ไง
ลาลาไม่ได้
อ๋อ
ลาไม่ได้
วันเดียวเนาะ
มันหยุดยาวแล้วลาลาเขาเดี๋ยวเขาด่า
อืม สิบเอ็ด
ไหนคุณนินเต้นให้ดูหน่อย
อุ้ยเต้นไม่เป็น
สรุปว่ามันเป็นวันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองหรือสิบสิบเอ็ด
ไม่รู้
ก็ว่าถ้าถ้าพี่วุฒิไม่อยากขับรถก็ไปด้วยกันก็ได้เดี๋ยวรถตู้ไปเพราะว่าพวกพี่สันกับ พี่เอเขาก็จะมาด้วยกันนะ พักคืนหนึ่ง เขาจองที่พักที่อะไรให้แล้วแหละ ไปหา แสดงทำคลิปกัน ไม่มีคลิปลงแล้วอ่ะ
เออไปรอบนั้นคุณนินก็ไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ไหน
รอบก่อนนู่น
บ่ได้ไป
ไปคุณนินไป
ไปตอนเสียท็อป ที่เสียท็อป
เออไป ก็ไปตั้งแต่รอบแรกนั่นน่ะที่ไป
อืม
ที่เราไปหลายๆคนนั่นน่ะ
ด้วยกัน รอบเสาฝนน่ะ
อืม
เออนั้นไป
อุ้ยนั่นพุ่งอีกแล้ว